พี่เนไม่ดื้อ พี่เนพูดง่ายอยู่ค่ะพูดง่ายพี่เนพูดง่ายอยู่พูดง่ายแต่ก็
เออ
มีแค่
ฟังทุกคำ
ฟังทุกคำ
ถ้าพูด ฟังทุกคำแต่ปฏิบัติไม่แน่ใจนะ
จริง ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ แต่ฟังเขาฟังทุกคำจริงๆค่ะฟังทุกคำ
ฟังทุกคำว่าใครว่าอะไรฟังทุกคำแหละ แต่ทำตามไม่ทำตามไม่รู้นะ
ใช่ไหม โอ้ยนะ
ไม่ดื้อ แต่ไม่ดื้อนะ
ไม่ดื้อใช่ไหมคะก็ไม่ดื้อนะหนูว่า ไม่ดื้อหรอกพูดง่ายพูดอยู่พูดง่ายอยู่ค่ะ
เออ
แต่ว่าต้องพูดต้องบอกบ่อย
เออพูดหลายๆครั้งอ่ะ
ๆพูดหลายๆครั้งจะฟัง แต่ถ้าไม่พูดเลยคือ ไม่รู้แล้วก็ แล้วไงพวกก็เพราะไม่รู้ไงถึงไม่ฟังไม่ได้รับไม่ทำอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
ได้ เวลาถ่ายงานเหมือนกันต้องพูดบ่อยๆถ่ายงานนะถ่ายงานคลิปคู่นะถ่ายคลิปคู่นะถ้าพูดไม่บ่อยคือไม่ทำ ดื้อดื้อตรงนี้ดื้อ
แล้วดูที่หูดิ
ทำไมคะ
ก็หู ก็คนแบบนั้นไม่ดื้อหรอก
หูกลางเหรอคะ
ใช่
อ้าวแสดงว่าหนู
ไม่ดื้อ
หูกลางหนูก็ไม่ได้ดื้อนะคะ
เออไม่มีใครดื้อเลย
<laughs> เพราะว่าแถวอีสานคนอีสานเขาบอกว่า
ผมไม่ดื้อ
เวลาคนหูกลางหรือเด็กหูกลางเวลาพูดอะไรมาหูมันจะอ้าไว้อย่างเงี้ยแล้วมันจะรับแล้วก็เข้ารูหูตลอดเลย
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าฟังได้รับรู้แต่ไม่รู้ว่าจะไปแบบตามไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งมันเดิม
ใช่
<laughs> เหมือนเดิม
อยู่ที่ใต้คนก็ชมกันทั้งหมู่บ้านอยู่ว่าไม่ดื้ออยู่
ใช่ไหมคะไม่ดื้อพี่เนไม่ดื้อจริงๆน่ารัก
ไม่ดื้อ
ใช่ค่ะ
เจ้าชู้ก็ไม่เป็นด้วย
เจ้าชู้เป็นอ่ะ
อ้าวพ่อทำไมยิ้มมุมปากคะ แล้วบอกจะช่วยเป็นพ่อยิ้มมุมปากพ่อเลิกรักค่ะเบส พ่อเลิกรักแล้วหนึ่ง พ่อบอกพี่เนไม่จะช่วยแล้วยิ้มมุมปาก
ลุงการที่ต้องเจ้าชู้เป็นอ่ะ
นะ
คนมั้ง
ป่านนี้ก็ได้หลายคนแล้วถ้าเจ้าชู้
จริงๆเหรอคะ
ได้ คนละมั้ง100 กว่าคนแล้วมั้งตอนเนี้ย
เออไม่ใช่แปดแล้ว
อ๋อไม่ใช่ฉายาเมเนเมียแปดต้องเนเมียร้อยใช่ไหมคะ
เออใช่
นี่
ขัดหัวดิ
นี่ มันเจ็บหัวนี่หัวหนูยังเจ็บอยู่นี่
<laughs> ลืมไป
ทุกคนหัวหนูแตกแล้วทีนี้เส้นประสาทหนูเป็นอะไรเนี่ยพี่เนไม่พาหนูไปหาหมอ
หนูไม่ไปเองไม่ใช่พี่ไม่พาไปพี่จะบอกว่าไปหาหมอหนูบอกว่า ไง พี่จะพาไปหาหมอหนูก็ไม่ไปแล้วมาบอก FC ว่าพี่ไม่พาไป โคกนะเนี่ยโคกนะเนี่ย
ไม่ได้โกง เจ็บ